สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของสรุปห้าเซียนดังเนาะค่ะ ว่าจะเป็นยังไงจะเข้าจะปังไหมยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณห้าเซียนดังนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง เอาเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อปะเราไปติดตามชมว่าเซียนเซียนจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังไหมหันชอบก็จัดเด้อพ่อแม่พี่น้องหันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามด้วยเด้อค่ะเด้อปะไปดูตัวเลขแนวทางกันค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ ปู่ศูนย์เจ็ดเดือนอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะดูดู ปู่วงกลมเด้อพ่อแม่พี่น้อง เน้นให้สองหางกลับให้แล้วเรียบร้อย แต่มาอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะ ถือว่าสุดยอดมากๆ แต่มาอยู่ข้างหน้าเนาะ แล้วก็ศูนย์เข้าบนล่างนะคะ ตัวรูดนะคะ จับตามองพ่อแม่พี่น้องวันนี้ไม่แน่เนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณปู่ศูนย์เจ็ดด้วยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ อ่ะเรามาติดตามต่อว่าปู่ให้ตัวไหนจะเข้าจะปังไหมเนาะค่ะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ ปู่หลายๆเด้อแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ อ่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องปู่ศูนย์เจ็ดให้มารูดลาวพัฒนา ศูนย์กับหกสองตัวหกหาง สองตัวเก้าหาง หกแปดหกศูนย์หกสอง เก้าแปดเก้าศูนย์เก้าสอง หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองนะคะแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะ ปู่บ่ได้เน้นเด้อค่ะงวดนี้เนาะ อ่ะ กับเบื้องตัวรูดเพิ่นก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าตัวรูดมีศูนย์กับหก อ่ะมาดามกับวิจัยแน่หน่อยนึงปะ ไปต่อเป็นของใครที่นี่ เป็นของอยอดบุรีรัมย์เด้อค่ะ ของอยอดบุรีรัมย์ไม่ผ่านเนาะแต่ก็กราบขอบคุณขอบคุณเนาะเพราะว่าของอยอดเคยแตกสามตัวมาแล้วเด้อค่ะเด้อ วันนี้ถ้าใครจะตามอยอดบุรีรัมย์ ลาวพัฒนารูดหกกับสองสองตัวหกหาง หกศูนย์หกหนึ่ง เอาสองตัวสี่หางเด้อพ่อแม่พี่น้องตั้งกล่าวขอโทษขออภัยพูดผิดพูดผิดเนาะ สองตัวสี่หางหกศูนย์หกหนึ่งสองสองห้าหกนะคะสามตัวสามหางก็จะมีสองหกศูนย์สองหกหนึ่ง สามหกหนึ่งนะคะสองตัวตัวเน้นตัวเจาะหกศูนย์หกหนึ่ง สามตัวสองหางนะคะเน้นเนาะ สองหกศูนย์สองหกหนึ่งเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามอยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของใคร เป็นของอปอยเปตเนาะค่ะเนาะ เป็นของอปอยเปต ไม่ผ่านเนาะค่ะวันนี้ไปใหม่เลยนะคะสำหรับแฟนคลับของอปอยเปตเด้อ รอรอรอแคปหน้าจอค่ะนี่จะเป็นของอปอยเปตให้มานะคะ วันนี้อปอยเปตปล่อยสูตรเต็มเนาะค่ะ ยังไม่ได้ตัดเนาะแต่เน้นให้แค่สามหางนะคะ สูตรตัดมีเก้าหางเด้อค่ะเด้อ สูตรเต็มมีเก้าหางแต่ตัดให้แค่สามหางจับตามองเด้อค่ะ แล้วสามตัวหางเดียวสี่ตัวหางเดียวนะคะอปอยเป็ดให้มารูดลาวพัฒนาสี่กับสอง สองตัวเก้าหาง สี่สองสี่สี่สี่เก้า สี่ห้า สี่หกสองห้าสองหกเจ็ดสี่เออสี่เจ็ดสี่ศูนย์นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะเอ้าสามตัวสามตัวพี่น้องสามตัวสามหางก็จะมีสองสี่สองห้าสี่สองหก สี่ห้าเจ็ดนะคะ สี่ตัวสามหางสี่สองห้าหก หกสองสี่ห้า สองห้าสี่หกนะคะ สองตัวเน้นให้สามหางนะคะก็จะมีสี่ห้าสี่หก แล้วก็สี่สี่จับตาเบิ้ลเด้อพ่อแม่พี่น้องจับตามองเนาะ ตัวเบิ้ลนะคะ สามตัวเน้นหางเดียวสี่สองห้านะคะสี่สี่ตัวเน้นหางเดียวเหมือนกันหกสองสี่ห้าเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของอปอยเปตเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าไม่เข้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ถ้าเข้าถ้าปังก็ดีใจด้วยเนาะค่ะเนาะ อ่ะสำหรับแฟนคลับของอปอยเปตแคปหน้าจอเด้อค่ะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของปู่โคราชเนาะค่ะเนาะ ของปู่โคราชไม่ผ่านเนาะไปใหม่เลยเนาะค่ะ ของปู่โคราชให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนา หกกับเจ็ดสองตัวเก้าหาง ห้าสอง ห้าสามห้าสี่ หกหนึ่ง เอาห้าสองพะนะพ่อแม่พี่น้อง ห้าหนึ่งห้าสาม ห้าสี่นะคะ หกหนึ่ง หกสามหกสี่เด้อค่ะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดสี่เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของปู่โคราชเนาะค่ะเนาะ ไม่มีตัวเน้นตัวเจาะนะคะแต่ปู่ ให้น่าจะไม่ไปกลับเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะ ว่ากันไปวิจัยไปเองเด้อค่ะเด้อลองเบิงลองเบิงค่ะชอบของใครตามของคนนั้นนะคะ อ่ะต่อไปเป็นของหลวงพี่แขกเด้อค่ะ ต่อไปเป็นของหลวงพี่แขก ของหลวงพี่แขกไม่ผ่านเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยวันนี้ไปใหม่เลยเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาหลุดค่ะ มาเบิงบาทนี้พ่อแม่พี่น้องหลวงพี่แขกให้มา ลาวพัฒนา สองหางไปกลับซื่อๆ คือมาเด่นค่ะแต่หลวงพี่เนาะ ปาดเอา ลองเบิ่งพ่อแม่พี่น้องจับตาดู จับตาดูนะคะหลวงพี่แขกให้มารูดลาวพัฒนาหนึ่งกับศูนย์ สองตัวสองหาง ไปกลับให้แล้วเรียบร้อย หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งพะนะ เน้นให้จุๆเลยเนาะไปกลับให้แล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องสำหรับคนทุนน้อยจับตามอง สามตัวหางเดียวโคโลสี่หนึ่งศูนย์เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกเนาะ แฟนคลับหลวงพี่แขกว่าจังใดเนาะแถวว่างหน่อยพะนะเพิ่นว่าเอาเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของค่าย เป็นของลุงส่งเนาะ ของลุงส่ง ของลุงส่งไม่ผ่านนะคะ งวดที่ผ่านมา เอา เอฟ ซี เอฟ ซี ของลุงส่งเตรียมตัวแคปหน้าจอเด้อค่ะ แต่งวดก่อนหน้านั้นของลุงส่งผ่านเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งเด้อค่ะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี คนดีมีน้ำใจเนาะค่ะ ที่แบ่งปันมาให้ลุงส่งเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง วันนี้ถ้าใครจะตามของลุงส่งนะคะ ลุงส่งให้มาสูตรเต็มนะ อันนี้มาดามเขียน เขียนผิดด้วยค่ะว่าสิวงกลม ก็เลยมาดามก็เลยลบลบแล้วมันสีแดงมันก็เลยเลือกไปแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่แปดแปดเราก็เห็นชัดอยู่เนาะค่ะเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัย อาจจะไม่สุภาพไปหน่อยเนาะค่ะ ลุงส่งให้มารูดลาวพัฒนา แปดกับห้า สองตัวหกหางนะคะ แปด หนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปดนะคะ เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปด ห้าห้า สามตัวสามหาง อ้าว แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัว แปดสอง แปดเจ็ด ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด สามตัวเน้นทุกหางเด้อค่ะ จะมีเจ็ด ห้าสี่ เจ็ด ห้าแปด เจ็ด ห้าห้า นะคะ อ่ะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ ลุงส่งอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ เด้อ วันนี้ขอให้ทุกท่านจงปังๆเนาะค่ะ ให้ได้ไปเที่ยวลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้เนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ